ทำขั้นตอนทำไข่ไดโนเสาร์นะคะ
โอเคค่ะทำอะไรบ้างคะเนี่ย ตอนแรกใส่อะไรคะ
ใส่สีผสมอาหาร ถ้าเราอยากผสมก็ผสม
มิ
แล้วใส่แก้วใสนะคะ อย่างแรกเราก็จะใช้เป็นสีชมพูบาติกกับสีแดง อันนี้สีแดงนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เทไปเลย
ค่อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ
ค่ะ ใส่หมดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ อย่าเยอะค่ะ เอาเอาอีกค่ะ
พอไหม เออแบบนี้แหละแดงที่ต้องการ
พอค่ะ พอค่ะพอค่ะ คนค่ะ
คนยังไง
ทำอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเข้ากันหรือยังคะ
เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ยกขึ้นดูสิคะ มัน มันมี มันละลายหรือยังคะ
ยังไม่ค่อยละลายเลยค่ะเหลืออีก
เอาหมุนค่ะหมุนค่ะ
อันนี้ไหนครูรินบอกว่ามันจะเป็นแบบสีเหมือนเดิม อันนี้ไม่สี อันนี้ไม่สีเดิมเลยนะคะ
โอเค
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบสีแดงสดใสนี้สีแดงเข้มมาก
ละลายหรือยังคะ ยกดูก้นมันสิคะ
แป๊บนึงนะคะ ดูก้นมันก่อนนะคะเหลืออีกเม็ดนึงค่ะ
มันมีผงไหมคะ
นี่ค่ะ
ถ้ามีผงก็คนไปต่อ โอเค นี่ทำเหมือนไข่คนนะคะ ใช่ค่ะ โอ้ค่ะ ระวังมันจะร่วงนะคะ โอเคโอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะ
วางไว้ค่ะ
เสร็จแล้ว
เอาเอา เอาแก้วใบถัดไปค่ะ เราจะเอาสีอะไรคะ
สีเหรอคะ ขอเลือกได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาสีเหลืองละกัน เอาสี
มันเป็นสีส้มหรือเปล่าคะ
เออสีดูก่อนสองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไข่ใส่ในนี้
ไข่นี้ไข่สุกหรือไข่ดิบคะ
ไข่สุกแล้วค่ะเป็นไข่ที่สุกแล้วเราต้มมาดีแล้ว
ค่ะ
ถ้าถ้าจะให้มันสุกดีแล้ว เราจะต้องทำให้มัน เราจะต้องรอห้านาทีแล้วก็เอามาก็เอามาแช่น้ำให้น้ำให้ไอตัวไข่มันอุ่น แล้วก็ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็ เราจะทำอย่างนี้นะ แล้วก็กำกำกำแล้วก็จะมากระเทาะตรงนี้ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ทำให้เหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย
เอาเอากว่านี้ค่ะ จับถุงมันลูก จับถุงข้างบน อ้าวใช่ เออลงกว่านี้ ก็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 กว่านี้ ให้ไข่มันยกจากพื้นสิคะ เออ เทาะไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้พอไหมคะ
เอาเอาแรงกว่านี้นิดนึงค่ะ ให้ไข่มันกลิ้งนะคะ ใช่ค่ะ
ไหนสิไข่
มันมันลาวไหมคะ แสดงว่าต้องออกแรงเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
แรงยังไงอ่ะ
อ่า ฮัลโหล สมุดวาดรูปไม่พอหนึ่งเล่มจะทำยังไง มีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ชัน
ฮะ
นี่ค่ะ เออ ก็รู้สึกว่าพี่พิสารเอามาอยู่นะ โอเคค่ะ อ่ากระเทาะไปค่ะ ยกขึ้นอีกค่ะ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเหลืออยู่เล่มหนึ่ง ดูสิคะ
ว้ายไข่มันจะแตกแล้ว
เออ ยกยกไป เอาไปในนี้
อ๋อครูลีนไข่มันจะแตกไหมนะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่แตกหรอกมันสีมันจะได้ซึมเข้า
อ่ะต่อไปเอาไข่ลูกที่สองค่ะเอาวางไว้เอาลูกที่สองเอาให้มันสวยกว่าเดิมนะ
ไม่ค่อยสวยเลย
ตอนนั้นพี่พิสารเหลือเล่มหนึ่งพี่พิสารเอาไปไว้ไหนพี่พิสารบอกว่าเหลือเล่มหนึ่ง
โอ้ยให้ข่อยไปบ่ครบเนาะ
โอเค เอาลงค่ะ นั่นเดนั่นเดเอาไปเร็วๆ ถูกต้องค่ะ
จริงๆเราต้มไข่กินเองก็ได้นะ
ฮะ
ประมาณนี้พอได้ยังอ่ะ
มันจะเป็นไดโนเสาร์ได้ยัง
มันจะแตกแล้ว
เออเอาไปเลย
ถ้ามันแตกอ่ะ
ก็ก็อยากให้มันแตกให้มันร้าวไงคะสีมันจะได้ซึมเข้าไปใน ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะอีกไหม
โอเค
เทสีใส่ในนี้เลยไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุณเรียนทำมาเนี่ย
ดูก่อนอันนี้สีบานเย็นอันนี้สี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นี่
ได้แล้ว
ได้ได้ โอเคเอาไข่ตัวนั้นมาให้คุณเรียนหน่อย ไหนดูซิตัวนี้
ตัวนี้มันแตกดีแล้วอ่ะ อันนี้
โอเคหนูจะใส่สีอะไรคะ
อันนี้เราจะเป็นสีนี้ไข่ลูกนี้ ทุกคนอยากได้สีอะไรถ้างั้นเราจะเอาสีนี้แล้วกัน
แยกถุงมันออกแยกถุงมันออก
เป็นหรือยังได้หรอ
มา
แยกถุงมันออกกว้างๆหน่อย
เราก็จะ จะทำให้ถุงมันกว้างๆแล้วเราก็จะเทสีลงไปเทหมดเลยไหมคะ
ระวังมันเลอะนะคะ ค่ะ
หมดเลย
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นสี ส้ม
เพื่อนเด้อ
ส้มออกชมพู
โอเค
อันนี้บานเย็นส้มแล้วก็
หมดรู้จักบานเย็นด้วย
แดง โอ้ได้แล้ว
กิ้งมันค่ะกิ้งมันค่ะ
กิ้งยังไงคะ
ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ลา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 
คะ
ต่อไปทำกิ้งให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ไข่ไอเพื่อโอ้โหเหมือนจริงมากเลยค่ะ ให้ให้น้ำสีผสมอาหารเข้าไปในไข่เลยอันนี้กินได้นะคะไม่ใช่กินไม่ได้
ทำไมถึงกินได้คะ
เพราะว่าสีผสมอาหารก็กินได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า แต่กินทุกวันก็พอมันเยอะเดี๋ยวมันจะเป็น อ่าเดี๋ยวมันจะตายเอา
ที่ดีต่อสุขภาพ
มันไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ มันจะมีสารปนเปื้อนเยอะเกินไป กลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ เพื่อให้มันซึมซับนะคะ ใช่ค่ะ จน จนสีมัน จนสีมันหายเข้าไปในไข่ค่ะ สีมันก็จะค่อยๆเป็นยังไงคะ
สีมันจะค่อยๆหมด
ค่อยๆหมดไปใช่ไหมคะ
ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ลูกที่หนึ่งเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เราวางไว้ก่อนไหมคะ แล้วเราจะทำลูกที่สองนะคะ เอาไว้พร้อมๆกันค่ะ
โอเค
เป็นลูกที่
สองเราจะใช้เป็นสีชมพูบานเย็นแบบบานเย็นแบบแดงๆหน่อยนะคะก็จะเทไปหมดเลย
ระวังเปื้อนนะคะ เอามาซ้อนไว้ โอเค ระวังเปื้อน
อยากทำอีกอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวครูลินจะรัดให้ทีนี้ นี่เป็นสีอะไรนะคะ
สีชมพูบานเย็นค่ะ
เออ ทำยังไงต่อคะขั้นตอน
ทำเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะเป็นกิ้ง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  แต่ว่าเวลาทำค่อยๆทำนะคะเดี๋ยวมันไข่จะแตกหมดเลย ถ้าไข่แตกหมดถ้าที่บ้านไข่แบบ มีสักสิบฟองอ่ะถ้าสมมติว่าทุกคนทำไม่สนุกแบบนี้ทุกคนก็ทำอีกได้นะคะแต่นี้เรามีแค่สองฟองเราก็เลยจะต้องทำแบบนี้ ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันเริ่มมันเริ่มจะหมดหรือยังคะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่หมดเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะทำอย่างนี้พอทุกคนแบบ ว่าแบบ ไข่เราแดงอย่างนี้แล้วเราก็คนคนคนอย่างนี้เลย คนให้มันเป็นอย่างนี้ไข่มันจะได้แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไปอีกมุมแล้วก็ปั่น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  นี่เลย แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆให้น้ำมันหมด ปึ๊บโอ้โหสีสวยมากทุกคนดู เหมือนไข่อ่ำไอ้นั่นเลยไข่ ไข่ ไข่ม้า
ไข่เยี่ยวม้า
<coughs> ไข่เยี่ยวม้าเลยทุกคน ถ้าแบบใครรู้จักไข่เยี่ยวม้าก็บอกด้วย
เอาไปทำอะไรได้บ้างคะไข่เยี่ยวม้าไปทำอะไรกินได้
ก็กินได้อยู่ค่ะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบกิน
เขาเอาไปทำเมนูอาหารอะไรคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราก็น่าจะได้อยู่นะคะ แต่ว่าสีมันก็อาจจะ ปลกๆ กุลินถ้าหนูมาอีกกุลิน
ยังไงนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะมากระเทาะเปลือกออก
ค่ะ
ไม่ใช่เราจะมากินทั้งเปลือกนะคะ สีมันดูไม่ค่อยน่ากินเลยอ่ะ ทำไมสีเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่ะค่อยๆแกะค่ะ ค่อยๆแกะค่ะ
แล้วปอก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 
เอาค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
สีสีดูไม่น่ากินเลย เจ้าทำไมเป็นสีอย่างนี้ อร่อยไหม
ฮะ
มันจะอร่อยไหม
มันก็เหมือนไข่ต้ม
นะคะ
ค่ะ
โอ้ยแกะ
แกะดีๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆเอาไป
หนูแกะไม่ค่อยสวยอ่ะ
ค่อยๆนี่ไงค่อยๆเห็นไหมมันเป็นไข่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ย ค่อยๆค่อยๆช้าๆเออ นั่นแหละค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่ะ อย่าพึ่งแกะนี่นี่นี่ ที่เวลาแกะให้มันเป็นไดโนเสาร์ แกะอย่างนี้ นี่ค่อยๆแกะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ว้าย
ใจเย
ว้าย็
นๆคุณลินบอกว่าใจเย็นๆ
ว้าย ว้ายสวยอ่ะโคตรสวยเลย
เอาใจเย็นๆค่ะ นะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง โอ้โห เจอใครกัน
เอามาโชว์ซิมาโชว์ซิโชว์โชว์ไข่สิคะ
ว้าว
ค่ะเอามาโชว์สิคะหันหน้ามาค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บ
อ่าเอามาใส่กับหน้าสิคะ โอเคค่ะมันเป็นไข่หรือยังคะเยอะ อันนี้ลูกที่เท่าไหร่ละคะ
ลูก ลูกที่สองค่ะอ๋อแต่ข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้
อืม
ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ สวยเลย ลูกนี้แบบไล่สีด้วยสวยมาก
แกะเบาๆเพราะว่าค่อยๆเอาออกชิ้นเล็กๆถ้าไม่งั้นมันจะติด ติดเนื้อมันแล้วมัน ตัวลายของมันจะออกไปด้วยค่ะ มันจะไม่สวยนะคะ
ว้า
ว้าว สวยไหมคะ
ว สวยค่ะดู
หันหน้ามาหันหน้ามาดูสิคะ เชลค่ะ โอเค
ด้านนี้สวยกว่าให้ดูด้านนี้ดีกว่า
อะไรคะต้องดูฝั่งลายสิคะ เชลค่ะ